อ่ะมาให้ฟัง อ่ะสามคำถึงนายน้อย คุณพี่มาศพี่พ่อไมโครเวฟนะฉายาเขาใหม่เธอ รู้ปะพ่อไมโครเวฟพวกฉันตั้งให้นะข่าวตั้งให้
ไมโครไหม้
นี่สามคำให้
ใช่อะไรเป็นไมโครไมโครไหม้ค่ะ
ไมโครเวฟคือเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่น
เพราะ เพราะว่าเพราะว่าเขาแบบว่าเยอะจนไฟไหม้แล้วไมโครไหม้สาวเยอะ
อ่า จากเออ
สาวเยอะไมโครไหม้แล้วค่ะไม่ไมโครเวฟแล้วไมโครไหม้
นี่จาก นิด อ่าจากนิต้านะจ๊ะ ถ่ายเลยเริ่มแล้ว อ่ะเริ่มบวงแล้วปะ
เจ้าปู่ศรีสุโธช่วยชีวิตเซโซของลูกด้วยนะสาธุสาธุเจ้าย่าประทุมมา ช่วยพลิกชะตาให้พบชีวิตใหม่สาธุสาธุวอนปู่นาคาพญานาคราชขอให้ลูกพ้นภัยขอให้ทรัพย์งานทรัพย์เงิน